ถ้าทำตามนี้นะคะ สุขภาพทางการเงินของคุณนะคะ แข็งแรงและมั่นคงอย่างแน่นอน มีใครเคยเป็นบ้าง ตอนที่เรียนจบมาแล้วเนี่ย เราไม่เคยเอาสิ่งที่เรียนเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเลย แล้วก็สงสัยว่าฉันจะเรียนไปทำไม ในตอนม.ปลายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลูกเสือเนตรนารี หรือประวัติศาสตร์ใดๆ ซึ่งพอเวลาเรียนจบเนี่ยเราก็ไม่ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ตอนนั้นก็ถามตัวเองเหมือนกันนะว่าจะเรียนไปทำไม สิ่งที่ ตัวป่านรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในสิ่งที่โรงเรียนหลายๆโรงเรียนเนี่ยควรสอนเลยก็คือเพศศึกษา เอาตัวรอดหรือการทำ ซี พี อาร์ และคิดว่าเรื่องที่สำคัญที่เราควรรู้เลยเนี่ยก็คือเรื่องของการเงินรู้ไหมว่าเออ เรียนจบไปทำงานแล้วเราอาจจะต้องเสียภาษีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ โรงเรียนควรสอนไหมถ้าเกิดว่าเราสอนเขาได้อย่างถูกวิธีวัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสามารถเอาไปใช้ในอนาคตได้ และป่านก็คิดว่าทุกๆครอบครัวเนี่ยควรมีหมอทางด้านการเงิน และการมีนักวางแผนทางการเงิน จะช่วยปัญหาในการวางแผนการเงินในทุกๆด้าน ตั้งแต่การใช้จ่าย การลงทุน การเก็บออมให้มันงอกเงย จนถึงเราเกษียณได้เลย หรือจะส่งต่อมรดกให้ลูกหลานก็ย่อมได้และใช่แล้วค่ะ เป้าหมายของนักวางแผนการเงินเนี่ยก็คือการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ไปสู่อิสรภาพทางการเงินและเวลาได้ โดยที่เราเนี่ยมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากเที่ยวอะไรก็ได้เที่ยว เอาง่ายๆเลยก็คือเราสามารถทำตามความฝันของเราเลยได้ โดยที่เราไม่ต้องเกรงว่าเราจะแบบเงินหมดหรือต้องมากังวลในการหาเงินอีกต่อไป วันนี้นะคะป่านจะมาบอกวิธีการวางแผนการเงินนะคะ ด้วยเทคนิคสามเหลี่ยมทางการเงิน ถ้าทำตามนี้นะคะ สุขภาพทางการเงินของคุณนะคะ แข็งแรงและมั่นคงอย่างแน่นอน เรื่องแรกนะคะจะเป็นเรื่องของความจำเป็นพื้นฐาน คือในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินนะคะ มันเปรียบเสมือนการไหลเวียนเลือดในร่างกายของเราได้เลย ถ้าในวันนี้นะคะ เรายังติดขัดในเรื่องของเงิน มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเงินได้ มันก็คือการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินนะคะ อย่างน้อย สามถึงหก เดือนของรายจ่ายในแต่ละเดือน เอาจริงๆนะมันก็เปรียบเสมือนกับออกซิเจนเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าขาดเงินก็เหมือนจะขาดใจ สิ้นเดือนก็เหมือนจะสิ้นใจของแท้ ดังนั้นนะคะ เราก็จะต้องจัดการความเสี่ยง ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะหมายถึงการทำประกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันสุขภาพที่ตอนนี้ค่าใช้จ่ายในแต่ละโรงพยาบาลสูงมาก ประกันอุบัติเหตุ รวมถึงประกันรถต่างๆ เราควรจะทำประกันให้เพียงพอไม่ใช่แค่พอมี เรื่องที่สองนะคะจะเป็นการออมเพื่ออนาคต ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นระยะสั้นกับระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อบ้าน การซื้อรถ อาจจะถ้าระยะยาวหน่อยก็อาจจะเป็นการเก็บเงินเกษียณ หรือการเก็บเงินทุนการศึกษาให้กับลูกๆ การที่เราวางแผนทางระยะสั้นระยะยาวอ่ะมันก็เหมือนเป็นการเติมความฝันของเราได้เหมือนกัน อย่างเช่นการเก็บเงินเกษียณเนี่ยเราก็ต้องวางแผนให้ดี พอเมื่อถึงเวลาที่เราเนี่ยได้เกษียณแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะทำเงินก้อนได้มากพอ ส่วนในเรื่องของการเก็บเงินทุนการศึกษาให้กับลูกๆ ให้ลูกของเราเนี่ยได้มีเงินใช้ ได้มีเงินเรียนในอนาคต หรือวันไหนที่เราไม่อยู่แล้วนะคะ เราก็ยังมีเงินทุนประกัน เรามีมรดกให้ลูกต่อๆไป ในเมื่อเราวางแผนการออมได้อย่างดีแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อในเรื่องของการลงทุน และการส่งต่อความมั่งคั่ง เราลองเปรียบเทียบนะคะ เมื่อกี้ที่เราเห็นอะคือสามเหลี่ยมมันจะเป็นอยู่อย่างนี้ใช่ปะ แบบเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เดี๋ยวป่านขึ้นรูปให้นะคะ แต่ถ้าเราสมมติว่าอยู่ดีๆเรามาคว่ำสามเหลี่ยมให้เป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลือกที่จะลงทุนก่อนก่อนที่จะวางแผนการเงินอื่นๆเนี่ย หากวันใดวันหนึ่งนะคะ การลงทุนของเราเนี่ยมันติดลบ หรือในขณะนั้นนะคะ เราเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมาที่มันต้องใช้เงินแบบกระทันหันน่ะ ถ้าเราไม่ได้มีการวางแผนโอนย้ายความเสี่ยงไปให้กับบริษัทใดๆเลย ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องถอนเงินที่เราลงทุนมามาใช้ชีวิตต่อ แล้วมันก็อาจจะทำให้การเงินของเราอ่ะมันติดขัดได้ นั่นก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญว่าทำไมเราถึงที่จะต้อง วางแผนในเรื่องของการเงินก่อนก่อนที่เราจะเอาเงินนั้นอะไปลงทุน เพราะว่านี่แหละมันเกิดความเสี่ยง ดังนั้นนะคะ เราควรสร้างฐานสามเหลี่ยมที่มันแข็งแรงแล้วก็มั่นคงในแบบฉบับของตัวเองสำหรับใครนะคะที่ไม่รู้ว่าจะลงทุนยังไงดี แนะนำว่าให้ลองตั้งเป้าหมาย การลงทุนตามระยะเวลา เพื่อที่จะได้เลือกลงทุนในสินค้านะคะ ตามความเหมาะสมของตนเอง แล้วก็ตามความเหมาะสมของสินค้านั้นด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ป่านก็มาอธิบายให้ฟังสั้นๆง่ายๆ กระชับแบบได้ใจความให้ฟังว่าการวางแผนการเงินที่ดีและมั่นคงเนี่ยเป็นยังไง ป่านหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะที่คิดอยากจะเริ่มวางแผนทางการเงินนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย